หาดทรายสวยงาม ท้องทะเลกว้างใหญ่นะครับ ตอนนี้ผมถึงชะอำแล้วนะครับ ชายหาดชะอำนั่นเองอยู่ที่เพชรบุรีนะครับผม ซึ่งเราก็จะเห็นนักท่องเที่ยวมาเล่นน้ำกันนะครับ ถือเป็นการพักผ่อนอริยบทนะฮะ กับสายน้ำของทะเลนะครับ ชะละล้างความเครียดนะครับ ซึ่งบ้างก็เป็นช่วงเวลาความสุขของครอบครัวนะครับ พ่อลูก พามาเล่นทะเลกันนะครับ หรือบางคนก็พาแม่มาเดินสัมผัสอากาศบริสุทธิ์นะครับผม หรือบางคนก็ มาเล่นบานาน่าโบ๊ทนะครับ ซึ่งเป็นกิจกรรม ที่แบบมีกันทุกหาดแล้วครับ คือมีจะเรือลากแล้วเดี๋ยวก็จะล้มแบบเอ๊เลยนะครับผม ซึ่งเป็นความ สนุกอีกอย่างหนึ่งของท้องทะเลเรานะครับ ที่มาเล่น บานาน่าโบ๊ทนะ มาใกล้ๆเดี๋ยวเราจะล้มตอนไหนนะครับ จะล้มตอนไหนฮะ อีกกิจกรรมหนึ่งนะครับ ที่พลาดไม่ได้เลยนะ ถ้ามาชายหาดก็คือนั่งเล่นก่อกองทรายนะครับ ถือว่าเป็นแบบจินตนาการของเด็กเนาะ ทำปราสาททราย เด็กน้อยกับทรายนะฮะ นี่คือของคู่กันเลย หรือบางคนมาชายหาดก็มาไลฟ์สดนะครับ เป็นอินฟลูเอนเซอร์ใช่ไหมล่ะครับ ซึ่งจะทำคอนเทนต์ที่แบบ ปังๆเลยนะฮะ นี่อีกหนึ่งมนต์เสน่ห์ของชะอำนะครับ น้องม้านั่นเอง ขี่ม้ากันที่ชายหาดคล้ายๆกับหัวหินเลยนะฮะ นี่น้องม้าก็จะเดินหวดโฉมนะครับ ใครจะขี่ก็ จัดไปเลย ขี่ถ่ายรูปสวยเลยนะ น้องม้าชะอำนั่นเอง ซึ่งใครถ้า เอารถมานี่มีที่จอดเลยนะ ริมหาดเนี่ยเยอะแยะมากเลย ไม่ต้องเสียค่าจอดรถด้วยนะฮะ จอดกันได้เลย โล่งโจ้งเลยฮะ เต็มเลยฮะตรงนี้ จอดกันได้ แล้วก็ลงไปเล่น น้ำในทะเลกันได้ เล่นเสร็จแล้วก็ไปอาบน้ำก็ถือว่าโอเค ใครชื่นชอบชายทะเลนะครับ ชายหาดชะอำก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับ ที่ใกล้กรุงเทพมาเที่ยวกันได้นะครับ ที่เพชรบุรีนั่นเอง ซึ่ง ชายหาดเราก็มีกิจกรรมหลากหลายเลยนะ ส่วนมากก็มาไลฟ์สดกัน หรือมานั่ง ตั้งแบบนี้เลย กินข้าวนอนพักผ่อนก็ได้ หรือจะปูเสื่อนั่งก็ได้ชิวๆ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวันหยุดพักผ่อน ก็ได้นะครับผม ที่ชายหาดชะอำนั่นเอง และนี่ก็คือเช่าตินนะฮะ เช่าตินมาแล้วครับ ตรวจตราความเรียบร้อยนะครับ ว่านักท่องเที่ยว อ่าทำความสกปรกแก่ชายหาดหรือเปล่า ถ้าทำมันจะจัดการเลยนะฮะ เมื่อเดินทะเลจนหนำใจแล้วเราก็มาแวะกินข้าวกันนะฮะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งร้านที่อยู่ริมชายหาดนะฮะ ถือว่ามา กินกันได้นะฮะ ครัวคงสมุทรซีฟู้ดนั่นเองเนี่ยครับ คงสมุทรซีฟู้ดนะครับ นี่มีจุดไอ้นั่งถ่ายรูปได้ด้วย อยู่ใต้ทิวสนนั่นเอง ซึ่งจะมีรีสอร์ทด้วยนะ พักสบายสบาย เนี่ย นี่เป็นจุดที่น้ำจืดนะครับ จะลงสู่ทะเลนะครับ ซึ่งเป็นไหลผ่านทางนี้นะครับ แล้วก็ไหลไปปนกับน้ำทะเลตรงนี้ครับ ก็ไหลไปสู่ในอ่าวเลยนะครับ น้องหมานี่ก็นั่งเฝ้า ว่ายลูก น้ำสะอาดไหม